SUZUKI JIMNY ขวัญใจสายลุย แรร์ไอเทม วันนี้ของแต่งล้นๆกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดที่ได้รถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ที่เล็กพริกขี้หนูไปได้ทุกที่ บอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่ารูปลักษณ์ภายนอก ตัวกล่องตัวเหลี่ยมตัวนี้ทำไมถึงเป็นรถแรร์ไอเทมและขวัญใจสำหรับสายลุยที่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ากระจังหน้าเขาคันนี้ ตกแต่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ APIO นะครับยี่ห้อ APIO Vintage Iron Steel นะครับตกแต่งเป็น ดุดันเข้มแข็งนะครับ เป็นโลหะนะครับแข็งแรงเลยนะครับ ไฟหน้าเขาสว่างมากชอบที่ไฟหน้าครับมีที่ฉีดล้างไฟหน้าด้วยนะครับผมชอบมากเวลาขับกลางคืนเนี่ยไฟเขาทำได้ดีมากดีกว่ารุ่นเก่าๆที่ Jimny Caribbean นะฮะถอด เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน character ลอกสิ่งเก่าๆที่เคยมีใน Jimny ที่ Caribbean ไปเลยนะฮะกระจังหน้านะครับกับสเกิร์ตกันชนหน้านะครับแต่งรับกันเข้าไปนะครับเพื่อให้ทั้งกระจังหน้าทั้งกันชนรวมไปถึงครับท่านผู้ชมครับด้านด้านข้างครับบันไดข้างด้วยครับบันไดข้างก็เป็นบันไดข้างตกแต่งให้เข้ากับชุดแต่งนะครับให้เข้ากับชุดแต่งเพราะฉะนั้นคันนี้เป็นเอกลักษณ์รวมไปถึงนะฮะ โป่งข้าง นะครับโป่งข้างโป่งข้างสีดำนะครับเพิ่มความดุดันเพิ่มความเข้มแข็งบึกบึนนอกจากนี้นะครับของแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นคือล้อแม็กครับล้อแม็กดีนนะฮะล้อดีนก็ท่านที่ชอบสายออฟโรดสาย rare item รู้อยู่แล้วนะครับหุ้มกับยาง สองสองห้า ซีรีส์เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก บี เอฟ Goodrich นะครับยางยังใหม่มากนะครับยางยังใหม่มากเพราะชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นี่หลายตังค์นะฮะล้อกับแม็กชุดนี้กันโคลนสีแดงเพิ่มความดุดันนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาแล้วสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนเพิ่มขึ้นอีกก็คือช่วงล่างครับท่านผู้ชมครับช่วงล่างรุ่นนี้เป็น โช้คสปริงของ Cusco นะครับ Cusco นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งนะฮะที่ นักแข่งเองก็ไว้วางใจหรือใช้งานบนถนนหลวงก็มั่นใจโช้คสปริงของ Cusco นะครับเพิ่มความ นิ่มหนึบนะครับเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นในภายนอกต่อไปผมพาท่านผู้ชมดูนะครับเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ ห้องเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ซีซี หรือ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับหนึ่งร้อยสอง แรงม้า นะครับหนึ่งร้อยสอง แรงม้า คันเดี๋ยวนะฮะค้ำฝากระโปรงนิดนึงคันนี้คันเล็กนะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสอง แรงม้าก็ถือว่าขับสนุกนะครับขับสนุกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าความเร็วสูงสุดรุ่นนี้ทำได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็ที่สำคัญเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ก็มาพร้อมกับความประหยัด สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ สิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรมีระบบต่างๆให้มาครบเลยนะครับนอกจากช่วงล่างที่ดีแล้วระบบ traction control ระบบลงเขาต่างๆนะ cruise control มีมาให้ครบนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะอัตราเร่งนี้ดีเลยแหละนะครับ ชุดสายไฟนะครับชุดสายไฟที่ใช้ ลงกราวชุดสายไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้ระบบไฟเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ straight link นะครับ ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาคันนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับรถเดิมๆสีไม่เคยทำสีเขียวทหารนะครับท่านใดชอบสีนี้บอกเลยไม่ผิดหวังระบบเบรก เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานคานหน้าเดิมๆนะครับเดิมทุกชิ้นโอเคต่อไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพาดู พาดูในสภาพภายในนะครับสภาพภายในคันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะผ้าสีดำเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ยังดีเลยนิ่งมากนะครับ นะ ระบบ แอร์ทุกอย่างสมบูรณ์มีจอให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีจอ แอล ซี ให้ด้วยนะครับนะ สวยมาก นะ ระบบ traction control ระบบลงเขานะครับกระจกออโต้ โฟร์ wheel drive นะฮะเล็กกระทัดรัดเบาะใหม่มากครับท่านผู้ชมครับเบาะสีดำใหม่มาก เลขไมล์ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสามารถรับโทรศัพท์นะครับคุยโทรศัพท์จากตรงนี้ได้เลยด้านขวามือเป็น Cruise Control นะครับ Cruise Control นะ Airbag คู่นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเบรก เอ บี เอส นะฮะความปลอดภัยให้มาครบนะครับ โอเคนะนี่คือความน่ารักความเก๋ของเจ้าจิมนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เก๋กระทัดรัดนะครับ นะครับเก๋กระทัดรัด หัวเบาะนะครับพับลงได้นะครับถ้าเราไม่ได้นั่งเราก็สามารถพับเบาะแถวหลังลงเนี่ยผมชอบความที่เป็นอะไรที่เก๋ๆเล็กๆกระทัดรัดของเขานะครับมีตะข่ายใส่ของเวลา ใส่ของเข้าไปแล้วจะไม่ได้ลื่นไหลนะครับนะเพราะนั้นเองคันนี้ใหม่มากๆครับผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรอบนอกนะครับ ล้อนะครับช่วงล่างนะครับหรือความใหม่ของรถที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์สีเดิมทั้งคันนะครับไม่น้อยมากๆนะครับตกแต่งสุดคุ้มจริงๆคันนี้โอเคนะครับ ท่านใดนะครับหารุ่นนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะสีเขียวทหารนี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ได้เพิ่มของแต่งมานะครับได้เพิ่มของแต่งมา ไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับถ้าดูคลิปนี้อยู่อยากได้จิมนี่เป็นรถที่อยากจะได้มีขี่เท่ๆนะรถคันกล่องคันเล็กๆกระทัดรัดคันนี้นะราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับแค่ หนึ่งล้านสี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพูดง่ายล้านห้าแสนมีทอนสนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้โทรมาคุยกับผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า หรือ add ไลน์ผมได้แล้วนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ at sign นะฮะ at sign มงคลคา at sign มงคลคาผมจะส่งเอกสารการประวัติเช็ครถต่างๆให้ท่านดูทั้งหมดนะครับและรับประกันว่าคันนี้ซื้อไปนะถูกใจและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์เวลามีรถเข้ามาใหม่หรือมีโปรโมชั่นพิเศษจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกวันนะครับถ้าสนใจรถมือสองนะครับมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ